แจก สาม เทคนิคสำหรับการกินยาลดความดันโลหิตสูงอย่างไรให้คุมความดันได้นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนอันดับแรกเภสัชเฌอเอมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าให้กินยาให้ตรงเวลากันทุกๆวันนะคะ ข้อที่สองนั่นพอฉลากหน้าซองยาทุกครั้งก่อนกินนะคะ อย่าใจความเคยชินนะคะ หากคุณหมอทำการปรับเปลี่ยนแล้วคุณใจความเคยชินนะคะ มันมีผลกระทบต่อความดันของคุณได้นะคะทุกคน ข้อที่สามนั่นก็คือพยายามนะคะ อย่าลืมกิน ถ้าลืมกินค่ะ กินทันทีที่นึกได้นะคะทุกคน แต่หากว่ามันใกล้ถึงการกินยารักษาโรคความดันครั้งต่อไปแล้วกับบ่ต้องมีการปรับเพิ่มขนาดยาเองนะคะ และที่สำคัญนะคะเปิ่นๆปีๆทันใดนะคะที่รูปร่างค่อนข้างจะใหญ่ตัวหนักนะคะทุกคน การเอาตัวหนักเนี่ยให้มาเป็นตัวเบาลดลงหนึ่งกิโลนะคะ จะย่างให้ความดันของคุณ ตัวล่างและตัวบนนะคะ จะลดลงเฉลี่ยแล้วหนึ่งมิลลิเมตรประหลอดนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะหนึ่งมิลลิเมตรประหลอดอ่าเพื่อนๆพี่ๆค่ะ แล้วถ้าคุณ ทำให้ลดได้มากกว่าหนึ่งกิโลล่ะ มันก็ลดลงได้มากกว่าเดิมไงล่ะค่ะทุกคน ในทันใดคุมความดันโลหิตสูงไม่ได้นะคะ ถ้าคุยกับเภสัชเฌอเอมด่วนเลยค่ะ